สวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับเป็นอ่า Bluesound นะครับเป็นอ่ารุ่น POWERNODE นะครับผมนี่ฮะเป็น POWERNODE เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ ด้านใต้เขาจะมีบอกนะฮะรุ่นอะไร นี่นะ เป็น POWERNODE นะครับ เอ็น หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะอ่า นี่นะฮะก็จะมีบลูทูธนะฮะเป็นเนี่ยเขาแถมให้เลยนะครับผม อันนี้แล้วก็ใส่ speaker ใส่สายลำโพงได้เลย เชื่อมต่อได้เลยนะฮะ ตอนนี้เปิดกับ YouTube นะฮะเชื่อมต่อง่ายมากค้นหาบลูทูธเชื่อมได้เลยนะครับมีกล่องครบนะฮะสายไฟครบนะฮะ ลำโพงนี้ใช้ลองเป็น บี ดับเบิลยู ครับ ดี เอ็ม หกศูนย์หนึ่ง เอส สาม ครับ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นี่นะ อันนี้เนี่ยฮะลดเสียงได้ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะ นี่นะ อันนี้เพิ่มเสียงนะ หรือลดเสียงเพิ่มเสียงที่มือถือก็ได้ นะฮะแล้วแต่เราชอบนะฮะ อ่าเดี๋ยวลอง Spotify ครับผมอ่า Spotify อ่ะลอง Spotify นะครับ Spotify ก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ เสียงดีมากนะฮะ นี่นะฮะก็จะเชื่อมต่อง่ายครับไม่มีอะไรเลยนะฮะก็เนี่ยฮะขึ้นเป็นนะฮะตามนี้เลย POWERNODE นะฮะนี่ฮะ เสียงดีมากนะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากขอบคุณมากครับ
เธอ เธอก็คง